อยากแต่งสไตล์หล่อหรือสไตล์โหดต้อง Ford เท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นรุ่น XLS นะ แต่ถ้าใครสนใจเป็นรุ่นอื่นนะคะนัตตี้ก็สามารถแต่งให้ได้เช่นเดียวกัน รุ่น XLS มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า จับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ชุดแต่งทางด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง Victor ค่ะ เปลี่ยนกระจังหน้าทรง วี ทู ให้มีม้านะคะ สีเงินตกแต่งเพิ่มความสวยให้กับกระจังไฟ แอล อี ดี mini light สีส้มทางด้านบน และทางด้านข้างค่ะไฟ แอล อี ดี รูปทรงตัว U ที่เป็นสีฟ้านะคะ แถบสติกเกอร์คาดให้ด้วยเพิ่มความสวยนะ อันนี้ลายเหมือนธงชาติเลยนะคะ เลือกสีได้นะ อยากได้สีอะไรนะคะสำหรับแถบสติกเกอร์นะ สเกิร์ตกันชนทางด้านหน้าชุดแต่ง Victor ค่ะ ทำสีให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาให้ทั้งชิ้นมาแบบนี้เลยอะคริลิก Ranger ตัวนูนทางด้านบนค่ะ สีดำเงา ครอบไฟหน้าสีดำเงานะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี สีขาวมาพร้อมกับตัวไฟ C-Cam โดดเด่นเลย แอล อี ดี สีขาวมาให้ด้วยเลยค่ะ ทางด้านข้างนะคะ ตกแต่งด้วยคิ้วล้อ Victor ตัวงานมาเป็นสีดำเงาหรูหราเลย ช่วงล่างคันนี้นะคะนัตตี้จัดทรงยกสูงให้ สอง นิ้ว ทำให้ตัวรถดูสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ได้feeling การขับขี่แบบออฟโรด เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงและปีกนกปรับองศาให้ด้วย ช่วยลดการกินหน้ายางที่ไม่เท่ากันนะคะ ได้สมรรถนะการขับขี่แบบดีเยี่ยมเลย อัปเกรดนะคะ ล้อแม็กให้เดิมๆ รุ่นนี้ล้อแม็กจะเป็นขอบ สิบเจ็ดนะตี้เปลี่ยนให้เป็นขอบ ยี่สิบ เลยค่ะ เลือกลายได้นะ คันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นลายก้านสีดำเงา milling ด้วยสีเงินโดดเด่นสวยๆเลยค่ะ รัดเข้ากันกับยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ดีในเรื่องทางลุยนะคะ แต่ถ้าวิ่งทางเรียบเสียงเขาค่อนข้างดังนิดนึงด้วยตัวดอกยางเขาอะค่ะ ที่เป็นดอกยางบั้งหนาบั้งลึกเลยนะ ฟิล์มกรองแสงเซรามิกรอบคันค่ะ ติดตั้งเป็นคิ้วกันสาดเพิ่มเติมให้ด้วยถัดไปบนหลังคาค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟแก้มหลังคา แอล อี ดี ที่ให้แสงสีเหลืองค่ะ ถัดไปอีกหนึ่งชิ้นค่ะ จะเป็นถาด rack หลังคา Hamer นะ ตัวนี้เขาจะมีลูกเล่นมีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยค่ะสำหรับตัวถาด rack นะ วางกระเป๋านะคะ สัมภาระนะ หรือจะเป็นจักรยานอะไรเงี้ยได้เลยค่ะ หรือสายนะคะกางเต็นท์เก็บอุปกรณ์ทางด้านบนได้เลย เบ้ารองมือเปิดค่ะ รวมไปถึงข้อฝาถังน้ำมันช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนค่ะ กาบข้างประตู Victor ทางด้านข้าง ช่วยในเรื่องของการกันกระแทกข้างประตูได้ด้วยค่ะ เปลี่ยนบันไดให้ด้วยเป็นบันไดเหล็กของ Hamer ค่ะ งานเท่งานแกร่งเลย ถัดมาทางด้านท้ายค่ะ เสริมแกร่งด้วย roll bar เหล็กของ Extreme นะคะ ตัวนี้งานดูเท่มากๆ มีไฟเบรกดวงที่ สาม แล้วก็เป็นไฟส่องสว่างทางด้านท้ายกระบะนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วยเลย ไฟท้ายนะที่อัปเกรดให้ค่ะ เปลี่ยนให้เป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี เต็มระบบรวมไปถึงติดตั้งเป็นครอบไฟท้ายสีดำเงาให้ด้วยนะคะ ครอบฝาปิดกระบะท้ายฟอร์ดแบบเว้าโลโก้ตัวงานมาเป็นสีดำด้านพร้อมกับฟอนต์ฟอร์ดสีดำเงาค่ะ โดดเด่นด้วยอะคริลิก Ranger ตัวนูนสีแดงเลยค่ะ เปลี่ยนกันชนท้ายเหล็กให้นะคะ เป็นของ Hamer นะ มีไฟถอยที่เป็นไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วย ห่วงโอเมก้าลากจูงสีแดง และหัวบอลนะคะ ลากจูงมาให้ด้วยเลยที่ตัวกันชนท้ายเขาจะมีนะคะ ตัวสแกน คิว อาร์ code เป็นสแกน warranty นะ ลูกค้าสแกนได้เลยค่ะ ถ้าชอบสไตล์การแต่งแบบนี้ ทักหานัตตี้ได้เลยนะ สติกเกอร์นะคะ ทางด้านข้างเลือกลายได้นะคะ อยากได้แบบลายสวยๆแบบนี้ หรืออยากได้ลายแบบสัตว์โคลนดูโหดดูดุดันนะนัตตี้มีลายให้เลือกเป็นร้อยลายเลยค่ะ ไม่ใช่แค่รุ่น XLS นะคะ ที่นัตตี้แต่งหล่อให้แบบนี้นะ แต่งได้ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ranger รุ่นไหนหรือถ้าใครอยากได้เอเวอเรสต์นะคะ ก็ทักมาหานัตตี้ได้เช่นเดียวกัน อย่าเพิ่งจองรถกับใคร ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้นะคะ อยากได้รถฟอร์ดพร้อมกับชุดแต่งดี และมีคุณภาพนะคะ ต้องนัตตี้ mn ford เท่านั้นค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ด้วยค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อของนัตตี้จะอยู่ทางด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะคะ เลือกติดต่อหานัตตี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ